สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับ จบลงไปแล้วสำหรับฤดูกาล 2023-2024 ถ้านับเป็นฤดูกาลก็เป็นฤดูกาลที่ 2 ของการเข้ามาเทคโอเวอร์เต็มๆของกลุ่มทุนซาอุครับ ความหวังใหม่ของชาวทูนอาร์มี่ นี่เป็นฤดูกาลที่มีความหลากหลายทางอารมณ์สูงมากครับ นับตั้งแต่ตอนเปิดฤดูกาลเลยทีเดียว ช่วงก่อนเข้าการแข่งขันครับตลาดซื้อขายกับชื่อที่แสนจะฮือฮาที่สุดชื่อหนึ่งเลยครับ หลายคนที่เป็นแฟนนิวคาสเซิลเองก็อาจจะไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะได้นักเตะคนนี้มาครับ แกนกลางของทีมเอซีมิลาน แกนกลางของทีมชาติอิตาลีครับ ซานโดโตนาลี ดึงตัวมาจากเอซีมิลาน 64 ล้านยูโรครับ ต่อด้วยฮาวิบาน 44 ล้าน ลิโน ลิฟาเมนโต ลูอิสฮอลนี่ยืมมา เรียกว่าแต่ละคนที่เอาเข้ามาเนี่ยเป็นรากฐานแห่งการต่อสู้ เริ่มต้นยุคใหม่ในฤดูกาลที่ 2 อย่างจริงจังอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าว่าการเข้ามาของซันโดโตนาลีครับ นอกจากสร้าง Impact ให้กับเกมการแข่งขันแล้ว นัดแรกเนี่ยลงเปิดตัวประเดิมสนาม อุ่นเครื่องไม่นับนะ เอานัดแรกในพรีเมียร์ลีกเลย นิวคาสเซิลสร้างแมตช์ประทับใจนะ แฟนบอลยังคงจำได้แหละ 5-1 ครับ เอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ โอ้โห เปิดตัวสวยงามครับ ระบบการเล่น 4-3-3 มีบรูโน่กิมาไรคุมแดนกลางอยู่แล้วคือชุดของวันแรกเนี่ยต้องบอกว่าดูเหมือนจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของฤดูกาลจนถึงจบฤดูกาลเลยนะ ผมว่านี่คือชุดที่เอ็ดดี้ฮาวตั้งใจจะใช้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันที่จบ นิกโป๊ปเฝ้าเสา แบ็คขวาใช้คิแลนทิปเปียแบ็คซ้ายแดนเบิร์น คู่เซนเตอร์เป็นสเวนบอตแมนกับฟาเบียนชา ตอนนั้นเวลานั้นใครต่อใครก็เอาเรียกว่าช่วงต้นฤดูกาลเนาะใครต่อใครอยากเห็นลิฟามิโต้ลงสนามเหลือเกิน อยากเห็นลูอิสฮอลลงสนามเหลือเกิน เพราะว่าแดนเบิร์นกลายเป็นช่วงเวลาหนึ่งนั้นมีจุดอ่อนกับทีมนิวคาสเซิลนะครับ ช่วงเวลาที่ทีมเสมอหรือพ่ายแพ้ตัวของแดนเบิร์นมักจะเป็นจุดอ่อนที่ถูกจี้เวลาคู่แข่งบุกเข้ามา หลายคนทำมีมทำแผนล้อเลยว่าถ้าจะบุกนิวคาสเซิลลุยมาแค่ทางซ้ายอย่างเดียวก็น่าจะพอ นี่เรื่องของแดนกลางนี่คือเรื่องของแดนหลัง พอเล่นไปได้พักหนึ่งมันเริ่มมีนักเตะบาดเจ็บสเวนบอตแมนบาดเจ็บมั่งฟาเบียนชาสลับกันมั่งทิปเปีย ตอนนี้โอกาสของลิฟาเบนโตเริ่มลงครับ ลงมากกว่าแค่ฟุตบอลคาราบาวครับ ลงมาแล้วเป็น man of the match แทบจะทุกนัด นัดที่จำกันได้ก็น่าจะเป็นแมตช์ที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้และเป็น man of the match ลูอิสฮอนมาได้โอกาสตอนท้ายฤดูกาลครับ เมื่อสเวนบอตแมนเจ็บไปต้องขยับแดนเบิร์นไปคู่กับฟาเบียนชา และลูอิสฮอนได้ประจำการทางฝั่งซ้าย ไอ้หนูลูอิสฮอนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนผมไหมว่า ถ้าใครดูทันยุค 90 นะลูอิสฮอนมีความเหมือนสจวตเพียสอดีตกองหลัง The Psycho นะ จอมโหด ผมว่าลูอิสฮอลมีความคล้ายตรงที่ว่าบุกก็ได้รับก็ดี แล้ว passion นี่เหมือน ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ แดนกลางครับบรูโน่กิมาไรขนาบด้วยทางขวาโตนาลี่ทางซ้ายโจลินตัน3คนนี้แหละจนถึงตอนนี้ผมยังอยากเห็นพวกเขาลงเล่นด้วยกันอีกเลยหลังจากเห็นโตนาลี่ลงได้ไม่กี่นัดครับนัดแรกครับพีคที่สุดยิงลูกนั้นนี่คือแบบโอ้โหเปิดตัวได้อย่างสวยงามเหลือเกินใช้เวลา6นาทีครับ วิ่งเข้ามาชาร์จนะที่เหลือคือพลังงาน แต่ช่วงแรกๆเนี่ยตอนที่ลงสนามแฟนบอลก็สงสัยเอ๊ะทำไมเอ็ดดี้ฮาวเปลี่ยนโตนาลี่ออกบ่อยเหลือเกินไม่ฟิตหรือยังไงทั้งๆที่โตนาลี่ตอนอยู่เอซีมิลานนี่คือจอมพลังนะเล่นแบบวิ่งไม่มีหมดแต่มาอยู่กับนิวคาสเซิลช่วงแรกๆนะครับเดี๋ยวก็โดนเปลี่ยนออกเดี๋ยวก็โดนเปลี่ยนออกจนกระทั่ง ในที่สุดคดีความก็มาเรียกว่าเรื่องมันมาแดงนะเมื่อเขาบอกว่าโตนาลี่มาพร้อมกับคดีการพัวพันการเล่นการพนันแล้วก็ถูกแบนไป1ปีเต็มๆคือนิวคาสเซิลเสียตังค์ซื้อนักเตะที่แพงที่สุดออกมาแล้วไม่ได้ลงสนามนี่คือจุดเรียกว่าจุดพลิกผันของฤดูกาลนี้ของนิวคาสเซิลเลยก็ได้ครับอันนี้เป็นหนังคือนี่คือตอนที่แบบฮะอะไรวะเนี่ยอยู่ๆก็มาเอาพระเอกของเรื่องไป ใช้คำนี้ได้ไหมไม่แล้วกันนะพระเอกของเรื่องปีนี้ให้3ทหารเสือบรูโน่กิมาไรอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอน ตัดกลับมาที่แอนโทนีกอร์ดอนกับอีซักครับเมื่อกี้พูดถึงแดนกลางนะ3ตัวที่พูดถึงกองหน้าครับ อีซักกอร์ดอนอันมิรอนปีกขวาอันมิรอนนะตามที่ตั้งเป้าเอาไว้แต่แรกกองหน้าตัวเป้าเป็นอีซักและปีกซ้ายเป็นแอนโทนีกอร์ดอนโดยตามแผนก็ต้องตั้งใจว่าจะสลับฮาวิบานคนที่ซื้อมาจากเลสเตอร์เนี่ย เป็นทีเด็ดทีขาดในช่วงเวลาที่ทีมต้องการความแตกต่างก็จะส่งฮาวิบานลงมาซึ่งในความเป็นจริงกอร์ดอนก็ไม่ได้แบบว่าจำเป็นต้องหาตัวมาแทนอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยความที่เหตุผลของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยแกเล่นเกมแบบ high press เล่นเกมบุกแบบสุดๆอ่ะมันต้องใช้พละกำลังมากมายเหลือเกินทีนี้พละกำลังแบบนี้จำเป็นก็ต้องมีผู้เล่นสับเปลี่ยนแอนโทนีกอร์ดอนอีซักสังเกตให้ดีครับแต่ละนัดที่มีการแข่งขันแล้วได้ประตู2ใน3หรือครึ่งครึ่งอ่ะ 50% ของการได้ประตูของนิวคาสเซิลมักจะมาจากการเข้า press จนผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเสียบอลไปเองนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงตัวหลักแล้วกันครับที่เชื่อว่าคือแผนแรกของเอ็ดดี้ฮาวเพื่อนๆพี่ๆเห็นด้วยไหมอีกเรื่องหนึ่งจากนั้นระหว่างฤดูกาลมีการบาดเจ็บสลับกันไปมากมายไปหมดทีนี้มันก็เลยต้องมีการเห็นความเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลเห็นการเรียนรู้ครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ก็คือความตื่นเต้นที่เอามาฝากกับแฟนบอลนั่นก็คือการเล่นแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในรอบ 20 ปีครับโอ้โหเปิดตัวมาเสมอ AC มิลาน 0-0 ในถิ่นซานซิโร่ในแบบที่โดนวิจารณ์โดนตำหนิแล้วกันต้องพูดคำนี้นะทางฝั่งของอาร์ตูโรวิลดาวบอกโอ้โหไม่สมศักดิ์ศรีเลยครับทางด้านนิวคาสเซิล เล่นในแบบไม่คิดที่จะชนะเลยเก็บแต้มมาได้จากซานซิโร่ 0-0 ครับนัดที่ 2 ยิ่งแล้วไปกันใหญ่ถล่มเปแอสเชครับปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดทีมแห่งยุโรปที่เซนต์เจมส์พาร์คครับ4-1 ผมเชื่อว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่านิวคาสเซิลเนี่ยเคยมีพื้นที่อยู่ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาก่อนจนกระทั่งเจอทีเด็ดทีขาดในวันนั้นแหละแถม4ประตูของนิวคาสเซิลครับมันมาจากนักเตะชุดเก่า ยุคเดิมจากสตีฟบรูซครับจากไมค์แอชลีย์มันเท่ตรงนี้ฮะเอ็ดดี้ฮาวเข้ามาเติมใส่เวอร์ชั่นใหม่เข้าไปแต่นักเตะเก่านี่แหละอัปเดตขึ้นมาครับมิเกลอันเมลอนคนที่หลายคนบอกโอ้โหแจ็คกิลิตนะเคยบอกว่าโอ้โหถ้าเล่นได้เหมือนอันเมลอนก็ไม่มีอะไรเลยอันเมลอนยิงก่อน 1-0 แดนเบิร์นกองหลังที่เป็นเรียกว่าเป็นแฟนตัวยงของนิวคาสเซิลมาตั้งแต่เด็กครับย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ในยุคของเอ็ดดี้ฮาวดึงกลับมาไม่รู้ว่าวิธีการคัดสรรการเลือกตัวนักเตะมันน่าจะมีเรื่องปูมหลังอะไรพวกนี้อยู่ด้วยชอนลองสตาฟครับแล้วก็ฟาเบียนชาฟาเบียนชาหรือฟาเบียนแชร์นะอ่ะก็ยิงเข้าไป 4-1 แต่สุดท้ายเส้นทางของ นิวคาสเซิลกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันก็จบลงอย่างรวดเร็วนะเมื่อนัดที่ 3 ที่ 4 ครับแพ้ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทั้ง 2 นัดซึ่งไม่ต้องเสียใจใดๆเพราะตอนนี้ดอร์ทมุนด์คือทีมที่เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผลแน่นอนจริงๆนะและไปเสมอกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับต่อด้วยแพ้กับเอซีมิลานช่วงเวลานั้นแหละครับเป็นช่วงเวลาที่ทีมเริ่มวิกฤตวิกฤตในที่นี้คืออะไรครับเริ่มเห็นผลครับการเล่น high press ของเอ็ดดี้ฮาวมันเริ่มแสดงความเหนื่อยล้าออกมานักเตะเริ่มเจ็บเริ่มยืนระยะจนถึง 90 นาทีไม่ได้มันเริ่มเสียประตูในนาทีที่ 90ขออภัย 70 80 90 นำก่อนเอาไม่อยู่โดนตีเสมอบางนัดถึงขั้นเลยเถิดไปแพ้เลยก็มีนี่คือสิ่งที่เอ็ดดี้ฮาวต้องปรับแก้หลังจากนั้นนักเตะได้รับอาการบาดเจ็บหมุนเวียนกันไปหมดเลยนะนักเตะมีเท่าไหร่ก็ต้องใช้ในความโชคร้ายมีความโชคดีครับทีมได้เห็นศักยภาพของนักเตะที่มีครับนานเท่าไหร่แล้วครับที่นิวคาสเซิลไม่เห็นนักเตะจากชุดเยาวชนขึ้นมาครับในที่สุดมันก็ต้องมีครับสถานการณ์นั้นสร้างวีรบุรุษครับเจ้าหนูเลวิสไมลี่ถูกดันขึ้นมาจากทีมเยาวชนครับอายุ 18 ปีลงเล่นไป 26 นัด 1 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ไม่ธรรมดาไม่เลวเลยทีเดียวนะเป็นความหวังใหม่นักเตะตัวบาดเจ็บเริ่มทยอยกลับมาครับหลังจากกลางฤดูกาลโกผู้รักษาประตูเสียนิกโป๊ปใช้ดูบัฟก้านี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ทีมจะต้องคุ้นคิดนะครับว่าจะเอายังไงต่อแต่3 key man 3พระเอกที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ยังไงก็ยังต้องคงไว้บรูโน่กิมาไรเก็บไว้ให้ได้นะนี่คือจอมทัพนี่คือเกรด A สุดๆคนเดียวที่ผมการันตีว่าเป็นเกรด A ของนิวคาสเซิลแอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์อีซัก3ตัวหลักเนี่ยครับ แฟนบอลนิวคาสเซิลหวงแหนเป็นอย่างมากยังไม่อยากพูดถึงเรื่องในฤดูกาลหน้าขอสรุปในฤดูกาลนี้ก่อนอีซักจบฤดูกาลนี้ด้วยการเป็นกองหน้าครับที่ยิงได้เกิน20 ประตูนะเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีแหมมันย้อนมาเหมือนแชมเปี้ยนลีกเลยนะนับตั้งแต่อลันเชียเลอร์ทำได้ครับเมื่อปี 2003-2004 ปีนั้นยิงได้ 22 ประตูอีซักปีนี้ยิงได้ 21 ประตูสุดยอดนะจบอันดับ 7 ในพรีเมียร์ลีกครับ ทั้งๆที่มีผู้เล่นนั้นเจ็บมหาศาลเลยนะมีโตนารีโดนแบนยาวอีกต่างหากยิงได้เยอะที่สุดตลอดกาลของสโมสรในยุคพรีเมียร์ลีกจะบอกว่าของสโมสรซะทีเดียวก็ไม่ใช่เพราะว่าในอดีตก็เคยทำได้ดีเหมือนกันยิงไปได้ทั้งหมด 85 ประตู แต่ว่าเสียประตูเยอะกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเสียไปแค่ 33 ประตูมาถึงปีนี้เสียไป 62 ก็นั่นแหละ เรื่องปัญหาในเกมรับที่มีอาการบาดเจ็บเยอะผู้รักษาประตูที่อดีตมือหนึ่งนะแต่ถึงยังไงผมก็ว่ามันไม่แย่เหมือนยุคที่มี แอชลีย์ <laughs> ยุคของสตีฟบูธที่ยังคุมทีมอยู่นะจุดนี้ก็ต้องน่าสนใจ จบอันดับสูงกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้เป็นสิ่งที่แฟนบอลนิวคาสเซิลแบบว่าน่าจะรอคอยพอสมควร แต่ที่มันแหมมันตลกร้ายเหลือเกินครับ อยู่เหนือกว่าเขานะ แต่สุดท้ายการลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปครับ จะต้องเอาใจไปแช่งแมนยู เพราะแมนยูนั้นเตะรอบชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ้าแมนยูชนะแมนนิวคาสเซิลจะหมดสิทธิ์ในการไปเล่นยุโรป แต่ถ้าแมนยูแพ้ครับชัยชนะตกเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ สิทธิ์ในการเล่นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยจะตกมาที่นิวคาสเซิล โอ้โห งูกินหางนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับฤดูกาลของนิวคาสเซิลฤดูกาลที่ดูจะพลิกผันและผันผวน มีดีมีแย่ปนๆกันไปนะพี่ๆแฟนนิวคาสเซิลมี moment ไหนให้จดจำบ้างครับอ่ะถ้าจะนึกออกก็การเจอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์สร้างประวัติศาสตร์นะ นี่คือทีมแรกที่เสียประตูไปกลับมากที่สุดนะ13 ประตู ยิงบุกไปยิงเชฟยู 8 ประตูแบบไม่ซ้ำเลยถล่มเชลซี4-0ถล่มท็อตแนมฮอสเปอร์4 ประตู เรียกว่ามีแมตช์แห่งความทรงจำมากมายนะแต่ก็มีแมตช์ที่ให้เราได้ปวดใจก็มีเหมือนกัน มีแมตช์ให้นิวคาสเซิลได้ปวดใจก็มีเหมือนกัน แต่นี่คือเรื่องราวของนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ครับบทสรุป พี่ๆเพื่อนๆ รู้สึกอย่างไรครับ คิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันหน่อย ผมว่าหนึ่งใน moment ที่ดีที่สุดนัดหนึ่งเลยคือนัดชนะเปแอสเชของเอ็มบัปเป้เนี่ยแหละเนาะถ้าให้ผมเลือกผมเลือกนัดนี้แล้วกัน เอาคิดเห็นยังไงพูดคุยกันครับ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์นะ พูดคุยไม่จุใจไปคุยกันต่อในไลฟ์มีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ Sportbar News Live วันนี้ขออนุญาตไปก่อนครับ กับเรื่องราวของทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิล สวัสดีครับ